วันนี้ผมมาอยู่กับเอกราชนาโบกิน ก็อยากจะคุยเรื่องแตงโมก็ เอกมานั่งข้างพี่ก็ได้นะ มานั่งข้างพี่ก็ได้นะครับ เห็นไหมสองคน
ไม่แน่ใจอยู่หรือเปล่า
เออเห็นไหม
น่าจะเห็นแล้วเดี๋ยวครับ
นี่มานั่งกับเอกราชนาโบกิน นะครับ
เนี่ยขยับหน่อย
อยากไหมอ่าโอเคนะ ได้ไหม
ได้ครับได้
คดีน้องแตงโมเนี่ยวันนี้ก็มีการสอบพยานคนสำคัญนะครับ นะอยู่ที่กรมสอบสวนพิเศษนะครับ ซึ่งผมเรียนให้ทราบนะครับว่า ขณะนี้เรา ไม่จำเป็นต้องออกมานะครับแจ้งความคืบหน้าให้ทราบ นะ บ่อยครั้งแล้วเพราะว่า ขณะนี้มีผลสรุปออกมาอย่าง นะครับชัดเจนแล้วว่าหนึ่ง การที่มีการทำคดีนี้นะครับแล้วก็มีการส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการแล้วก็รวมทั้งส่งไปยังศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วนั้นนะครับ ในส่วนของ การสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนพิเศษที่เป็นคดีพิเศษไอ้ที่เป็นคดีสืบสวน นะครับ นะที่มีการระบุเอาไว้แล้วนะครับ ก็ต้องเรียนนะครับว่า คดีนี้มีการพิสูจน์ชัดแจ้งแล้วว่าหนึ่ง นะครับ นะ น้องแตงโม ไม่ได้มีการตกท้ายเรือ ตามคำ บอกเล่าของ ตาเหลือกแต่อย่างใด สอง บาดแผล ก็มีผลออกมาแล้วว่าไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ บาดแผลขาข้างขวานะครับหรือบาดแผลอื่น ก็ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ สาม นะครับ ประเด็นที่สามก็คือว่าจุดตกในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ ที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งมีการแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ก็ไม่เป็นความจริงนะครับ ดังนั้นทั้งหมดทั้งปวง ขณะนี้เนี่ยที่มีการสอบสวนอยู่สืบสวนสอบสวนอยู่ นะครับอยู่ที่ว่าใครจะเป็นพยานใครจะเป็นจำเลยร่วมแค่นั้นเอง ไม่ได้มีสาระสำคัญที่ จะต้องไปยืนยันแล้วว่า คดีนี้นะครับนะเกิดจากความประมาทนะครับเรายืนยันนะครับว่าข้อสรุปของพวกเรา นะครับยืนยันว่าไม่ใช่เกิดจากความประมาท แล้วก็ไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง นะตามที่มีการทำคดีเมื่อสามปีก่อน ดังนั้นอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า คดีนี้นะครับ มันชัดเจนไปหมดแล้วนะครับอยู่ที่ว่า จะเสนอเป็นคดีพิเศษ นะแล้วก็จะมีเจ้าที่ นะครับที่ทำคดีนี้โดนดำเนินคดีในข้อหาหนึ่งห้าเจ็ด สองร้อยหรือหนึ่งหกสี่กี่คนเท่านั้นเอง รวมทั้งพยานหลักฐานที่เป็นเท็จว่ามีพยานคนใดนะครับไปให้การต่อพนักงานสอบสวนที่เป็นเท็จและเป็นสาระสำคัญแก่คดี รวมทั้งมีการสร้างหลักฐานเท็จในต่างๆรวมทั้งคนบนเรือด้วยนะครับทั้งหมดหกคนนะ ผมยืนยันนะครับว่า กฎหมายที่เราจะใช้นะครับเขาเรียกว่ากฎหมายสมยอมนะพี่น้องประชาชนหรือผู้รู้กฎหมายนะครับลองไปดูคดีเขาเรียกว่ากฎหมายสมยอมนะกฎหมายสมยอมเนี่ย ปกติเนี่ยจะเป็นการสมยอมระหว่าง นะครับโจทก์จำเลยแต่นี่มันมีทั้งโจทก์มีทั้งจำเลย มีทั้งตำรวจมีทั้งอัยการนะ ร่วมกันสมยอม นะครับร่วมกันสมยอมเพียงแค่เราพิสูจน์ว่าหนึ่ง บาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนเรือจริงตามที่มีการให้การของคนบนเรือบางคน นะแค่นี้ก็เพียงพอต่อการดำเนินคดีกับเจ้าที่รัฐได้แล้วแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือสามารถนะครับ ถึงแม้ศาลจะตัดสินอย่างไรก็ตามนะครับการเรียกว่าคดีสมยอมนี้ นะครับถือว่า จะมีการเริ่มคดีใหม่ได้เลยนะครับเป็นโมฆะเอาง่ายเป็นโมฆะนะเป็นโมฆะเรียกเป็นโมฆะ นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมถึงไม่อยากจะออกมาอะไรมากเนาะเอก ก็ จี พี เอส ต่างๆเอกก็เป็นคนทำให้นะวันนี้ก็มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมซึ่ง เราคาดว่าสัปดาห์หน้า จะมีการประชุมกันเนาะแล้วก็ น่าจะมีอะไรที่มัน ชัดเจนชัดแจ้งนะครับ ขณะนี้ ผมได้มีการ เสนอรายชื่อไปยังชุดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนดีไอเพิ่มอีกสี่ปากนะซึ่งเป็นคนที่สำคัญหนึ่ง คนแรกก็คือว่า เป็นเพื่อนสนิทของน้องแตงโม นะที่เกี่ยวข้องกับการส่งเด็กไปขายให้กับคนมีสี นักธุรกิจ นักการเมืองนะอันเนี้ยนะครับคนนี้สำคัญ เพราะเรามีไฟล์คลิปวิดีโอที่มีการส่งเด็กนะครับไปขายเขาเรียกว่าเข้าข่ายของการค้ามนุษย์นะครับนะอันนี้ก็มีการ นะให้ออกหมายเรียกนะครับเพื่อนของน้องแตงโมคนนี้ซึ่งเป็นคนที่คนไทยทั้งประเทศรู้จักแล้วก็สารแหน่มาโดยตลอดนะอันนี้ก็ เป็นคนที่จะมีการออกหมายเรียก สอง นะ จะมีการออกหมายเรียกพยานในวันที่เกิดเหตุที่รู้ข้อเท็จจริงนะครับตามคำให้การของ นะครับของคน บนเรือนะนะครับนะ นะครับของคนบนเรือ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผม จึงไม่อยากจะพูดอะไรมากที่ผ่านมานะใครจะว่าอะไรก็ช่างแต่วันนี้เราขอเงียบบ้าง เพื่อให้คนบนเรือทั้งหกนะ มีความหนาวเย็น รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับไม่ต้องรู้เขารู้เราแล้วนะครับ ให้รู้แต่เราก็พอเขาไม่ต้องรู้เพราะเราไม่จำเป็นจะต้องเปิดเผยความลับ ที่จะต้องอยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินการเอาผิดกับคนต่างๆเหล่านี้ นะ
ที่ห้องน้ำห้องนี้
นะครับที่สำคัญที่สุดคือ ขณะนี้นะครับ เราสามารถสรุปช่วงเวลาก็คือ ยี่สิบนาฬิกา สามสิบแปดนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที เหลือประมาณสักหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีที่ตีวงแคบแล้วว่าน้องแตงโมหายไปจากเรือในช่วงเวลาดังกล่าว ดังนั้นหลังจาก ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับ ไอ้ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ ไม่ถึงเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ ที่ตำรวจมีการแถลงว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือหรือตาเรือบอกว่าตกท้ายเรือแล้วก็ไปโดนไม้พัดเรือนะครับ อันนี้ผมต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า ทั้งหมดเนี่ยนะมีการสอบสวนมีการชัดเจนชัดแจ้งมาแล้วนะครับ แล้วก็ผลของ นิติวิทยาศาสตร์บางอย่างนะครับก็ได้เห็น ได้ดูนะ เยอะแล้วนะครับจึงเชื่อว่านะ คดีนี้นะครับ พี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลนะครับนะไม่ต้องกังวล นะ และเดี๋ยวก็รู้เองว่า ประมาณสัปดาห์หน้า คนที่โอนเงินให้กับน้องแตงโมสี่แสน นะครับก็จะมาให้การ ซึ่งได้ออกหมายเรียกไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาให้การที่ ดี เอส ไอ เป็นใครและเป็นค่าอะไรนะครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะได้ จะได้รู้นะครับว่าเงินสี่แสนเนี่ยโมเดลลิ่งคนนี้ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ โอนเงินให้น้องแตงโมเป็นค่าอะไรนะครับจำนวนสี่แสนบาทนะ นะครับ เอกว่าไง
ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็ พี่อันมาเยี่ยมเฉยๆก็ถ้าเกิดเป็นในมุมของเอ่อ
เออนะ
จี พี เอส เนี่ยก็น่าจะครบถ้วนหมดแล้ว นะครับที่เหลือก็ทาง ดี เอส ไอ ก็ ผูกไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับเข้ากับ จี พี เอส แล้วก็การให้ปากคำนะครับเท่าที่พอทราบจากสื่อที่ที่ที่ให้สัมภาษณ์นะครับก็น่าจะ ครบถ้วนแล้วนะครับแล้วก็รู้อะไรค่อนข้างเยอะทำทำไปเยอะกว่าเราเมื่อสามปีที่แล้วเยอะมาก
แล้วเพื่อนของน้องแตงโมที่ เวลา ยี่สิบจุดสามแปด มาให้การ วันที่พี่บอกมา
ครับ
มามาใช่ไหมจะมานะ
คุณคุณเดฟใช่ไหมครับอ่าใช่ครับมามาด้วย
อ่า วันที่วันที่เท่าไหร่นะ
อ่าวันที่น่าจะสิบเจ็ดครับ
อ่าสิบสิบเจ็ด
เจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพร้อมกับแปะด้วย
สิบสิบเจ็ด สิบเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวจะมีพยานสำคัญที่คุยแชทไลน์กับน้องแตงโม นะครับตอนที่อยู่จังหวัดภูเก็ตนะในเวลา ยี่สิบจุดสามแปด
ใช่ครับ
จะมาให้การกับ คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของ ดี เอส ไอ นะครับ นะ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ขณะนี้พยานบางคน นะครับเริ่ม ปฏิเสธไม่ยอมมา อย่างเช่นคุณอาวิชัยนรงค์เนี่ยก็ทำหนังสือมาถึงดีเอสไอว่า ขอทำเป็นคำให้การหรือเขาเรียกว่าขอขอเป็นการทำเอกสารชี้แจงนะครับนะ นะส่วนเรื่องอาริสเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบของดีเอสไอ ผม ไม่สามารถตอบได้นะครับ นะไม่สามารถตอบได้ว่า ใครจริงใครเท็จรอดีเอสไอเป็นคนแถลงดีกว่านะครับนะรอดีเอสไอเป็นคนแถลง ส่วนเรื่องของเสี่ยสมพงษ์ ผมยังไม่ได้ตัดประเด็นนะครับเพราะว่าเสี่ยสมพงษ์เนี่ยนะเป็นประเด็นที่เรื่องเรือ ที่เรากำลังขอความร่วมมือจากเจ้าของเรือ นะครับ ที่ซื้อต่อมาจาก เสี่ยสมพงษ์เนี่ยคนที่สาม เพื่อขอมีการตรวจเรือนะแต่ทุกอย่างต้องได้รับความยินยอมจากนะครับ ผู้ครอบครองเรือด้วยนะครับว่ายินดีให้ความร่วมมือไหมถ้าไม่ให้ความร่วมมือเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอยู่ระหว่างการนะครับเป็นเลขสืบสวนมันยังไม่ใช่เป็นเลขคดีพิเศษนะครับนะต้องบอกว่ามันเป็นเลขสืบสวนยังไม่ใช่เป็นคดีพิเศษนะครับ นะ ดังนั้นเนี่ย ทุกอย่างนะครับ รออีกไม่นานนะครับชุดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของดีเอสไอเนี่ยเขาก็จะมีการประชุมกัน น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับจะมีการประชุม ใหญ่ของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของดีเอสไอในเรื่องของคดีแตงโม นะทั้งหมดนะครับและพรุ่งนี้ก็ ที่มีการจ่ายการบ้านกันไปนะครับนะจ่ายการบ้านกันไปว่าหนึ่ง ใคร นะครับรับผิดชอบอย่างไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ นิติเวช ของคุณหมอนะครับหรือพอถอ หรือสแกนใต้น้ำนะครับที่ทำร่วมกับกรมชลประทาน นะหรือโทรศัพท์นะครับหรือก็วิเคราะห์โทรศัพท์ต่างๆของคนบนเรือรวมทั้งของน้องแตงโมด้วยที่ได้เครื่องจักรบางเจ็ตไปนะครับ นะรวมทั้ง การสอบปากคำของพยานที่ผ่านมานะครับอันไหนจริงอันไหนเท็จนะครับแล้วก็วิเคราะห์จาก คลิปที่คุณหนุ่มกรรชัย มอบให้มาทั้งหมด ยี่สิบหก คลิปในรายการโหนกระแส รวมทั้ง รายละเอียดต่างๆที่มีการส่งมอบ จากพี่ชัดตลาดไทยนำภาพ นะครับที่พบศพของผู้หญิงนะครับที่มีการเสียชีวิตตั้งแต่พบศพในเวลาสามชั่วโมง ครึ่งวันหนึ่งวัน วันครึ่งสองวันสองวันครึ่งสามวันอะไรเงี้ยเอามาเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ นะอันนี้คือ ต้องบอกว่า เรา เริ่ม นะครับ เห็นอะไรมากขึ้นความคืบหน้ามากขึ้นกว่าสามปีที่ผ่านมา รวมทั้งคำให้การของบุคคล บนเรือ เมื่อสามปีที่ผ่านมาเคยให้การไว้กับชุดเก่า นะครับก็มีทั้ง เอาง่ายว่า มีกติกคนเดียวที่ให้การ นะครับมากที่สุดนะมากที่สุดนะครับซึ่งอันนี้ก็ มีประโยชน์อีกไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะเพราะมีการพาดพิงถึง นะครับบุคคลใกล้ชิดนะว่าสามารถเป็นพยานได้อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าบุคคลที่ใกล้ชิดเนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งในสี่ ที่ต้องออกหมายเรียกนะมาชี้แจง นะครับตามคำกล่าวอ้างของกติกนะที่เคยให้การไว้เมื่อสามปีที่แล้วนะครับ นะ นะครับ เรื่องบัญชีธนาคารเรื่องเส้นทางการเงินก็ขณะนี้ก็ปปงก็ได้มีการดำเนินการไปแล้วนะครับนะความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่า ทุกคนก็ต้องรอนะครับรอเวลา เราไม่สามารถทำให้ทุกอย่างมัน มันเร็วได้มาถึงขนาดนี้เนี่ย พวกเราทำงานกันมาเกือบสองเดือนนะครับ นะ นะครับพวกเราทำงานมาเกือบสองเดือนเนี่ย ผมว่าก็น่าเป็นความดีใจนะที่เราสามารถที่จะ มีความคืบหน้ามากถึงขนาด ปัจจุบันนี้เนี่ย ดี เอส ไอ ก็มีการสอบพยานไปแล้ว นะครับมากกว่าสิบห้าปากนะ แล้วก็มีข้อมูลต่างๆอีกจำนวนมากนะครับ ส่วนข้อมูล จี พี เอส ต่างๆก็ เจ้าของบริษัทเนปเกีย นะครับก็มีการนำมามอบให้แล้วก็รวมทั้งหมดนะครับ ข้อมูลเชิงลึกข้อมูลเชิงลับต่างๆก็มีคนเข้ามาให้เบาะแส นะครับจำนวนมากโดยเฉพาะในกลุ่มของคุณบุญเรืองเองก็เริ่ม นะครับมีคนเชื่อว่าไม่ใช่เกิดจากความประมาทเหมือนเมื่อสามปีที่ผ่านมานะครับอย่างคุณโบทีเคเนี่ยนะครับเมื่อสามปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องของ คดีประมาทเนาะ อ่าแต่พอวันนี้มาให้การกับ ดี เอส ไอ เนี่ยเชื่อว่าเป็นคดีฆาตกรรม ไม่ใช่คดีประมาทนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่คดีประมาทนะ อย่าไปต่อว่าคุณโบทีเคอะไรเพราะว่าบางอย่างนะครับ นะทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็ ต้อง หลายๆเรื่องมันมีที่เขาจะต้อง ปกปิดบ้างเนาะแต่ผมยืนยันนะครับว่าสิ่งที่คุณโบทีเคให้มีประโยชน์ต่อคดีน้องแตงโมนะครับนะทุกคนที่มาให้การนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮิปโป ไม่ว่าจะเป็นพี่แตงโพสกรพี่บีมสรัญยูนะครับนะเพื่อนสนิทเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยให้การเป็นประโยชน์ต่อคดีน้องแตงโมทุกๆคนนะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ ทุกคน เชื่อว่า เป็นคดีฆาตกรรม นะครับไม่ใช่คดีประมาทแล้วนะไม่ใช่คดีประมาทแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ผมยืนยันนะครับว่า พวกเราอย่าเพิ่งไป ต่อว่าใครหรืออย่าเพิ่งไปตำหนิใครเพราะทุกอย่างเนี่ย เวลาออกสื่อแบบหนึ่งเวลาให้การเนี่ย เขาให้การอีกแบบหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยนะครับ เขาไม่อยากมีปัญหากับคนบนเรือด้วยกันนะเพราะว่าเขาเคยเป็นเพื่อนกันมาเคยทำอะไรกันมานะครับ